ครับ อันนี้คือวันที่2ของการลาดตระเวนนะครับวันที่2เดือน1นะครับ อันนี้เราจะไปลาดตระเวนนะครับ คือเราจะไป จะอะไรกาพื้นที่นะครับ พื้นที่เราจะเก็บไว้เป็นป่าอนุรักษ์นะครับใน เรียกอะไรเว้ย รอ เรียกที่ เรียกฐาน โอ้หล่อชี้หน่อยดิชี้หน่อย โอ้ทอคน คือวันนี้นะครับในระหว่างนี้คือเรารอเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ เขตผู้ใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมาไหมนะครับมาเข้าร่วมนะทาง บวชป่านะครับ ที่บ้านอยู่ไหนนะครับ ครับอันนี้คือบรรยากาศยามเช้านะครับแถวบ้านอยู่ไหนนะครับแถวเลกตินะฮะ มันจะมี หมอกนะครับ เพราะช่วงนี้นะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับคือจะหนาวมากนะครับในกลางคืนในระหว่างนอนกลางคืนนะครับ ปัจจุบันอยู่ก็ได้เลย ผิงไฟ พี่เบอร์ดี้ก็ผิงไฟอยู่นะครับแล้วก็มัวบุหรี่ด้วย สบายสบาย ครับทีนี้เราจะออกกันแล้วนะครับ คือเรารอเจ้าหน้าที่นะครับ ตั้งนานแล้วครับเจ้าหน้าที่ยังไม่มานะครับ น่าจะไม่มาแล้วเนาะเราจะไม่รอเราก็จะออกแล้วนะครับ นี่เราก็จะ รอ ทีมงานก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยออก ครับ ทีนี้ ออกกันแล้วนะครับรอเจ้าหน้าที่นะครับ ตั้งนานเลยนะครับไม่เห็นมาน่าจะไม่ว่ามานะครับ วันนี้นะครับเราจะไปจับพิกัดนะครับทำ กรรมกับ ป่านะครับเพื่ออนุรักษ์สัตว์ป่า นะครับแล้วก็ ทุกอย่างที่อยู่ในบริเวณที่เราไป จับพิกัดนะครับ ครับทีนี้อันนี้คือเราเดินเข้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้แหละนะครับที่เราจะมากาไปป่านะครับไปป่าอนุรักษ์นะครับ เพราะว่า ลีเมียครับเลย ถ้ำนี้นะครับจะมี สัตว์มาอยู่อีกหลายชนิดนะหลายอย่างนะมีทั้งเก้งนะฮะทั้งกวางแล้วก็หมูป่านะครับแล้วก็เมฆ บาวจ้ะ โอ้สู้เนาะ คือ ท่านเรือสัตว์นะครับจะแบกที่นะครับแล้วก็ เก็บไว้เป็นป่าอนุรักษ์นะครับ เขาบอกว่าเราอยู่ต้องรักษานะครับโคอยู่ได้ป่าอยู่ได้นะครับสัตว์ป่าก็ต้องอยู่ได้ ครับอันนี้คือ จอดแล้วค่ะมึงกวยน้องดูเหรอ อ๋อจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นนะตัวนี้นะครับพิกัด เราจะเริ่มต้นจากตัวนี้นะครับวัวไปทางซ้ายหรือทางขวา ขวาวัวไปทางขวานะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะนี่คือทีมงานนะฮะที่เรามาด้วยกันนะฮะคณะกรรมการชุด3นะครับ แต่ละท่านนะครับดู นี่คือเรา เริ่มจับจุดนี้ไปนะครับเราจะ เมื่อกี้ว่าเราวัวไปทางขวานะครับ ผู้ผิดนะครับเราจะวัวไปทางซ้ายนะครับ วันนี้มีอะไรผิดสังเกตไหม ไม่มีนะ อ๋ออันนี้คือรอยหมูนะครับเมื่อกี้ลูก อันนี้คือการเดินของคณะกรรมการนะครับ กว่าจะเดินครับมาต้อง ตัด หลายอย่างนะครับมันก็เจออุปสรรคหลายอย่างนะครับ ไม่ง่ายเลยนะครับอันนี้คือการเดินของแต่ละครั้งนะครับของคณะกรรมการนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับยืนรอนะครับรอโคที่นานทำไปนะครับ รอไปด้วยนะครับสูบบุหรี่ไปด้วยนะครับดูจอระแอนี่สุดยอดมากเลยนะครับ ท่านหล่อแล้วก็เท่นะครับดู ความบุหรี่ <laughs> เข้ามันทางจมูกเลย <laughs> ยี่หวานหวานด้วยนะครับในช่วงรอ <laughs> ดูโอ้สุดยอดมากเลยอร่อยไหม บอกว่าอร่อยมากมันด้วย ชี้เด้ชี้
แต่ดูลืดูโอ้ย กว่าล้อตาล้อด้วย กลัวเลือดลิโคลงไงต้อง วิวได้คีย์บอร์ด เกี่ยวแต่ตลอดเนี่ย มีไม่เพชรจุคาเซ่นี่ว่าเราลอบพันเมียยังไง
ไม่ไงช่าง ดูครับพี่น้องแต่ละท่านนะครับ เดี๋ยวนี้นี่เด็กสมัยนี้เนาะเขาส่วนมากเขาจะใช้เทคโนโลยีนะครับ ในการใช้เทคโนโลยีนะครับเป็นเครื่องมือนะครับ ดู มีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวนะครับ แต่ก็ใช้งานได้นะครับ ทั้งวันนะครับ ไม่ต้องพกอะไรไปนะครับ ก็คือก็ อ๋อ 20 อ่ะ โอเค 20 ขอพัก 20 ครับ อันนี้คือเราเดินมาสักพักนึงแล้วนะ คือเราจะพักแรมนะครับ แล้วก็รอสมาชิกนะครับ ส่วนหนึ่งก็ยังไม่มานะครับ ยังมาไม่ถึงนะครับ ก็รอกัน อันนี้เข้าในป่าลึกเลยนะครับ ป่านี้นะครับ แถวนี้นะครับ มีพระ อันนี้คือรอยไก่ป่านะครับ มีไก่ป่า แล้วก็มีนก หลายหลายอย่างนะ หลายชนิดนะครับ
โอ้ တၢ်လီၢ်စးယါဘၣ်ပှဲၤ
ข้อมือ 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 โอ้ ก็มาหู ครับทีนี้นะครับเรา ขึ้นถือดอยแล้วนะครับคือ ตอนนี้เราจะลงดอยกันแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราเดินจัดพิกัดนะครับจัดเพื่อแถบนะครับ ตัวป่าที่เราจะ อนุรักษ์นะครับ พาสัตว์ป่านะครับแล้วก็ พืชที่อยู่แถวนี้นะครับ รอยเก้มก็มีนะฮะรอยกวางก็มีนะฮะแถวนี้นะครับ เพราะว่าป่าตรงนี้นะครับก็เข้าข้างที่จะมีนะครับความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เพราะว่า ผู้หลอดตาขอรถ บดีชี้เนี่ยบดี อันนี้คือรอยกวางนะครับ ไหน อันนี้ใช่ไหม อันใหญ่ อันนี้คือรอยกวางเหมือนกันนะที่นิ้ว บดี้
ลิปก็ได้แหละพัดดมแม่เนี่ยเจนนะโอ้เลยป่ะ
ทอดเลยป่ะ
แต่เรา จะไปเช็คอีกทีนะครับตัวครบ อุณหภูมิว่ามันจะมีกี่ไร่นะครับในป่าที่เรา กันไว้นะฮะให้ หมูนะเก้งกวางนะครับที่อยู่อาศัยนะครับ เพราะว่า เราอยู่แล้วต้องรักษานะครับ
ปลาก็ได้สมมุติเนาะเพราะว่าแล้ว
ป่ามีสองโลป่า
ไอ้ที่เห็นดีติดต้นไม้นะคือมันเป็นหมูป่านะครับ หมูป่า กำลังเข้า ปนักโลกกลัวได้จะแหละบ่ ฮะ ปัด อ๋อหมูป่าเข้าป่าเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมา
แต่ชั่วโมงแล้วก็บุญ
น้องมาขู่กลัวกับพวกไม้
มันก็จะ กด อันนี้คือรอย กวานะครับโอ้โหสูงมากเลยนะครับนี่เกณฑ์ทั่วเยอะเดี๋ยวที่อะไร ขนาดสะดือหรือว่าเอว สะดือไหม สะดือนะครับขนาดสะดือเลยนะครับโอ้โหนี่ น่าจะตัวใหญ่มากเลยนะครับ แต่ไม่เห็นตัวนะครับเพราะวันนี้เรามาแบบ
หมาใจเราก็ใช้เวลา
รีบด่วนนะครับแต่ถ้าอยากจะเห็นตัวนะครับคือเราต้องมันแบบ เขาเรียกว่ามันแบบลัดมาหน่อยๆนะครับ อันนี้คือ
มาแน่รอบนี้เรื่อง
ยอด หญ้านะครับที่กวางเขากีกัน นี่ดูอันนี้คือยอด หญ้านะครับนี่กวางมันกีนะครับ ดูจากรอยที่กีหญ้าไปแล้วนะครับน่าจะไม่กี่วันนะครับมันมาสัก วันสองวันประมาณนั้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรอยขูดของกวางนะครับ เพราะว่านี่ อันนี้ก็เกือบเดือน2 เดือนแล้วนะครับ แต่ยังมีรอยใหม่ก็มีนะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์นะครับคณะกรรมการรักษาผืนป่าตะวันตกนะครับ อันนี้การอนุรักษ์โดยนะครับ ชาวบ้านนะครับโดยประชาชนนะครับ เก็บไว้เป็นการรักษานะครับ เพราะว่าพื้นที่ตัวนี้นะครับเป็นของชาวบ้านนะครับ แต่ชาวบ้านอนุรักษ์โดย ตัวเองนะครับ แล้วก็ใช้ความ สามัคคีนะครับของประชาชนนะครับและชาวบ้านที่อยู่ด้วยกันนี่แหละนะครับ ครับวันนี้นะครับเราจะพาผู้ชมมาในที่ที่ไม่เคยมาเลยนะครับ ที่นี่นะครับพิเศษมากเลยนะครับ วันนี้นะครับ เราจะพาผู้ชมมา ดูนะครับ ถ้ำนี้ เล่นอะไร เล็กดี อันนี้คือลองมองไปฝั่ง ตะวันตกนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับ แล้วก็วิวสวยมากนะครับดู มองไปไกลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผ้านะครับ ฝ่าตะวันออกกลับบ้านนะครับ นี่ครับ บรรยากาศวิวนะครับแต่ที่จริงเราต้องขึ้นมาในชั่วเช้าหน่อยนะครับอันนี้เรามาสายๆแบบนี้ เรามองไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ที่นี่นะครับมันจะเป็น ที่ พักอาศัยนะครับของเลียมผานะครับแล้วก็กวางนะเก้นม่อนนะครับ มันก็จะมาอยู่อาศัยในถ้ำนี้เลยครับ